รู้หรือไม่ครับว่า MV เพลง Fortnight ของ Taylor Swift นั้นได้รับแรงบันดาลใจส่วนใหญ่ไปจากหนังขาวดำในศตวรรษที่ 20 ถ้าอยากรู้แล้วก็จิ้มไปที่หน้าจอ 2 ทีแล้วไปหาคำตอบกันครับ แรงบันดาลใจส่วนใหญ่ของ MV นี้มาจากภาพยนตร์ขาวดำอย่าง Metropolis ของฟริตซ์ ลัง The Cabinet of Dr. Caligari ของโรเบิร์ตวีน และ Bride of Frankenstein ของเจมส์เวลสำหรับ Metropolis เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับการยกย่องในด้านสถาปัตยกรรมและงานโปรดักชันให้ออกมาเป็นโลกดิสโทเปียสำหรับ The Cabinet of Dr. Caligari ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องในการออกแบบช็อตต่างๆให้กับ MV เพลงนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ใช้แสงและเงาในการถ่ายทอดเรื่องราวได้เป็นอย่างดี และสุดท้าย Bride of Frankenstein ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนังสยองขวัญแบบโกธิกที่ดีที่สุด ในช่วงท้ายมี 2 นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างอีธานฮอคและจอชชาวมาร่วมแสดงด้วย เพราะทั้งสองเคยแสดงเรื่อง The Dead Poets Society ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็อาจเป็นแรงบันดาลใจสำหรับอัลบั้มนี้ของเธอเช่นกัน